วันนี้นะคะก็มาแบบว่ายื่นเรื่องแจ้งความค่ะเรื่องที่ YouTube หายค่ะ ตอนนี้นะคะก็ได้เปิดช่องใหม่แล้วค่ะช่องนี้
ครับ นี่คือ
เป็นชื่อช่องเดิมเลยค่ะ
ครับ
เพราะว่า
ปกติฮะ
เพราะว่าช่องที่แล้วโดนแฮ็กไปแล้วค่ะแล้วมันก็หายไปเลยค่ะ
เออ YouTube ช่องเดิมนี่ชื่อเดียวกันกับอันนี้เลย
ชื่อเดียวกันเลยค่ะ
ชื่อว่าอะไรนะ
Alice Official ค่ะ
Alice Official ของเรานี่ มีแอดมินให้ทำให้ใช่ไหมเห็นบอกเป็น่
ใช
คุณป้าคุณป้าจะเป็นคนอั
ค่ะ ใช่ค่ะ อัพคลิปให้ค่ะ
พคลิป YouTube
แล้วก็เป็นคนดูแล
เออ
ของหนูเป็นโพสต์คลิปเกี่ยวกับร้องเพลงค่ะ
ร้องเพลงเป็นเพลงของเราหรือว่าเพลง
ใช่ เป็นเพลงลูกกรุงค่ะแบบ cover
ลูกกรุงอ๋อเรา cover ใช่ไหม
เวลาไปตามงานต่างๆ หนูก็จะร้องเพลงลูกกรุงอะค่ะ
ครับ ช่องเดิมที่ คิดว่าคนร้ายแฮ็กไปตรงเนี้ย เราโพสต์คลิป เอาไว้ทั้งหมดมีเท่าไหร่จำได้ไหม
ไม่แน่ใจว่ากี่คลิปอะค่ะแต่ว่า
เป็นร้อยเป็นพัน
ไม่ถึงพันค่ะ
อ๋อ
ประมาณเกือบ100คลิปหรือประมาณ100 คลิปอะค่ะ
ประมาณ 100เพลงได้ใช่ไหมเออซึ่ง
ใช่ค่ะ คนติดตามประมาณ30,000กว่าๆค่ะ
ประมาณ
ตั้งแต่ปีที่แล้วค่ะ ตอนนี้เปิดช่องมาได้ปีกว่าๆค่ะ
ครับ
แล้วก็โดนหายไปเลย
แล้ว เออ เรารู้เมื่อไหร่ฮะรู้เหตุเมื่อไหร่
เอ่อ
วันไหน
ไม่แน่ใจอะค่ะ ต้องถามคุณป้าค่ะ
เออว่าประมาณวันย้อนหลังไปประมาณเมื่อวานว่ามันซืนประมาณนั้นไหม
โอ้ประมาณอาทิตย์ที่แล้วเลยค่ะ
หลายวันอ๋อประมาณอาทิตย์หนึ่งได้แล้ว
ใช่ค่ะ
ซึ่งเราเข้าไปแล้วปรากฏว่าหาไม่เจอ
ค่ะ
เออ
แบบ FC หนูจะแบบคอยดูเพลงหนูตลอดเนี่ยค่ะ แล้วแบบว่า
เออ
พอจะดูเพลงแล้วมันเปิดช่องไม่เจอ มันก็เลยแบบว่าเอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นนะคะเป็นนักแสดงเรื่องพยัฆค์ยี่เกค่ะ
แรงอะไรบ้างฮะ
แสดงเป็นอินทิราค่ะ
สีลา
ก็ไปดูย้อนหลังกันได้ที่วักกะบูนะคะ
อ๋อประกอบ
ถ้าตอนนี้นะคะก็เปิดช่องใหม่แล้วนะคะ ชื่อเดิมเลยค่ะนี่ Alice Official ค่ะ
อ๋อ
ค่ะก็อยากจะบอกว่าฝากติดตามเรื่อยๆด้วยนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ทราบมันโดนแฮ็กไปก็ฝากมาติดตามด้วยค่ะ
ถ้าคิดถึงอลิสก็เข้ามาดูได้
ใช่ค่ะ
อ่า
Alice_ ธนัสลักษณ์เป็นภาษาอังกฤษค่ะ
อ่าฮะ
ใช่
อันนี้ยังอยู่นะ
ค่ะ
ยังไม่ปิวหรือว่าถูกแฮ็กไป
ยังไม่ปิวค่ะ
โอเคครับขอบคุณมากครับ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
พาน้องอลิสมาปอททำอะไรเอ่ย
ก็มาแจ้งความเรื่องโดนแฮ็ก YouTube อะค่ะ
ครับ
วันที่ 5 เมษายนตอนประมาณ 5 ทุ่ม 22 นาที
อ๋อ
ก็พอทราบแล้วใช่ไหมคะ ก็พยายามทำการกู้คืนบัญชี แต่ว่าเขาเปลี่ยนเส้นทางเราหมดทุกอย่างตั้งแต่ตอนที่แบบคือ Gmail ด้วยค่ะ
อืม
อีก2 วันถัดมาก็โดนแฮ็ก IG ตัวเองด้วย ของส่วนตัวใช่ค่ะคือเขามีการเข้ามาโพสต์เรื่องอื่นใน
ป้า ของส่วนตัว
IG เรา
อ๋อ
แต่ตอนหลังเราก็ไล่เปลี่ยนรหัสทุกอย่าง แล้วตอนนี้ก็ แจ้งความแล้วก็เปิดช่องใหม่แต่ระหว่างรอ YouTube มันก็ค่อนข้างยากเนื่องจากว่ามันไม่มีร่องรอยเก่าเหลือค่ะ
ครับ
มีออนไลน์ค่ะแจ้งออนไลน์
แจ้งออนไลน์ลงออนไลน์
ใช่ค่ะ
thaipoliceonline.com
ใช่ใช่ค่ะคุยกันแล้วค่ะแต่ว่า
คุยกันแล้ว
ยังเขาก็บอกว่ามันไม่รับประกันคราวนี้ก็อันนี้ก็มีเขาบอกให้
เลยแนะนำมาที่นี่ดีกว่า
ใช่ค่ะ
มาที่ปอท
คือน้องอลิสเหมือนเคยโดนแฮ็ก IG ทีหนึ่งแล้วหน่วยนี้เขาเคยช่วยไว้ทีหนึ่ง
ใช่
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อเห็นบอกว่าถูกแฮ็กไอจีไปเมื่อปีที่แล้ว
ค่ะ
ใช่ค่ะเดือนเดียวกันด้วยนะคะประเด็น
เออ เออนี่ก็เลยครบเดือนแล้ว
<laughs> บังเอิญมาก
ครับ
ถ้าจำไม่ผิดน่าจะประมาณ98แล้ว
ครับ
ประมาณ2 ปีนะคะ2 ปีกว่าใช่
ประมาณ 2 ปี 2 ปีกว่า
ค่ะ30,000กว่า
30,000 กว่า
คือทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ให้ฝากอีเมลกับรหัสเดิมไว้เดี๋ยวเขาจะช่วยในการกู้แก้ไขแต่ก็ยังไม่ได้รับประกันนะคะว่ากู้ได้เพราะว่า
คือ ไม่รับประกัน ว่าจะได้ไม่ได้
มันมีสิทธิ์ที่ว่าคนร้ายอาจจะลบช่องเราไปแล้ว
อืม
อันนี้เดี๋ยวเขาจะลองติดตามให้อีกทีนึง ไม่ได้ค่ะแล้วเราก็พยายามแจ้ง YouTube แจ้ง Gmail แจ้งอะไรแต่มันยังไม่ตอบกลับแล้วก็
นะครับ
วันนี้มีการเมื่อ2 วันก่อนมีการตอบกลับแต่ว่าก็ให้กรอกรายละเอียดแต่คือมันคล้ายๆกับว่าการกรอกรายละเอียดอะค่ะ
อืม
มันจะต้องมีการมีร่องรอยบางอย่างที่ให้เรากรอก
อืม
ให้เขาแต่บังเอิญว่าของเรามันไม่เหลือร่องรอย
อ๋อ
เช่นว่าจะลิงก์กับโทรศัพท์หรือว่าจะลิงก์กับอะไรอะไรเงี้ยไอตัวที่ลิงก์เขาเปลี่ยนเส้นทาง
อ่าฮะ อ๋อ
ค่ะก็เลยไม่แน่ใจมันค่อนข้างจะยาก
ซึ่ง
ไม่มีค่ะ
ไม่ติดต่อไม่ว่าจะเรียกค่าไถ่หรือว่าจะเสนอเรื่อง
ไม่มีค่ะไม่มีค่ะ
ไม่ขู่ว่าจะลบคลิปอะไรต่ออะไรเลย
ไม่ได้คุม
ไม่มีการติดต่อประสานอะไรมาเลย
เหมือนเขาใช้ YouTube เราไลฟ์สดตอนถูกแฮ็กตอนประมาณเที่ยงคืนถึงตีหนึ่งอะค่ะ แล้วเสร็จแล้วหลังจากนั้นวันนั้นรู้สึกเหมือน
เอาไป
ช่องก็หายไป
เออเอาไปไลฟ์สดเกี่ยวกับอะไร
Ethereum ค่ะ Ethereum
Ethereum
เหมือน
เป็น
พวกบิตคอยอะ
เป็นพวกบิตคอยค่ะ
ไอ้พวกบิตคอย
ค่ะ
อ๋อเอาไปใช้งานลักษณะนั้น
ใช่
เสร็จแล้วแล้วก็หายไปเลยคราวนี้
หายไปเลย
ติดต่อหาดูไม่เจอละ
<laughs> ไม่เจอแล้วค่ะขอให้
เออ
มีกำลังใจช่วยติดตามน้องอลิสต่อนะคะเพราะว่าอันนี้ก็เป็นอุบัติเหตุที่เราอ่ะก็ไม่คาดคิดจริงๆแล้วก็พยายามสุดแล้วแล้วถ้าสมมติมันกู้ไม่ได้จริงๆก็จะพยายามเอาคลิปเก่ามาลงแล้วก็เดี๋ยวทำคลิปใหม่นะคะลงช่วยติดตามต่อด้วยนะคะ
เออ อ๋อคลิปเก่าเรายังพอมีอยู่
ยังพอมีอยู่บ้างค่ะแต่ไม่ครบค่ะ
เออ ครับผมโอเคขอให้เป็นกำลังใจยังไงก็ถ้าติดตามได้ก็ดีนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนถ้าเกิดไม่ได้ ก็มีช่องใหม่ ให้ FC ของน้องริท
ก็ยังเป็นชื่อช่อง Alice Official เหมือนเดิมค่ะ
ได้ครับผม
เราจะไม่เปลี่ยนชื่อนี้
โอเค
<laughs>
ไม่ว่าจะโดนแฮ็กกี่รอบ
ครับ ครับผม
<laughs> แต่ขอให้อย่ามีรอบสองก็พอ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
อ๋อมีรูปแสดงละครช่อง 7ใช่ไหม
ค่ะ
โอเค